สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีขอเชิญให้ผู้ที่มีแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์ที่แตกลายงามาแจ้งขอเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ฟรีเช้านี้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีนายฉัตรชัยชัยธาขนส่งจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยถึงกรณีของการขอแจ้งเปลี่ยนทะเบียนรถยนต์แตกลายงาฟรีตามคำสั่งของนายสมชัยสิริวัฒนโชคอธิบดีกรมการขนส่งทางบกทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเจ้าของรถ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุกที่มีเลขทะเบียนมใบไม้มม้าห้าห้าศูนย์หนึ่งถึงเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์และรถเก๋งที่มีแผ่นป้ายชำรุดแผ่นป้ายแตกลายงาหรือสูญหายที่ออกให้โดยกรมการขนส่งทางบกในระหว่างวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเจ้าของรถสามารถมาแจ้งขอเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนใหม่ฟรีจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หากพ้นกำหนดดังกล่าวจะต้องชำระค่าธรรมเนียมในอัตราปกติแผ่นป้ายละ หนึ่งร้อย บาท
อ๋อเรื่องแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยตามพรบรถยนต์นะก็จะมีรถพวกรถเก๋งรถตู้รถปิกอัพพวกเนี้ยนะ การที่จะมาขอ แผ่นป้ายเนี่ยมันไม่ยุ่งยากหรอกครับในมันจะมีเคสแค่คือชำรุดกับสูญหายนะครับ ก็ไม่ต้องมาแจ้งความมายื่นที่สำนักงานขนส่ง ต้นสังกัดได้เลยอย่างถ้าจดทะเบียนจันทร์ก็ต้องต้องมายื่นที่จันทบุรีอยู่ที่ระยองก็ต้องยื่นที่ที่ระยองครับก็โดยใช้เนี่ย สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สมุดคู่มือนะครับมาขอแจ้งเลยก็แผ่นป้ายก็ราคาหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งแผ่นนะครับสองสองแผ่นก็สองร้อยครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเปลี่ยนแผ่นป้ายก็อาจจะมันเคสคือหนึ่งหายสองชำรุดแล้วก็สามเขาเปลี่ยนเลขทะเบียนใหม่เงี้ยครับก็คงมีแค่สามเคสเนี่ยครับอ๋อ เลขทะเบียนนี่ก็ ช่วงที่ใช้อยู่นี่ก็เอ่ออย่างนี้นะครับเอ่อเราเรียนเบื้องต้นเลยส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเพราะว่าที่ที่มีเคสฮะจำได้นะที่เคสว่าแผ่นป้ายทะเบียนเราแตกลายงาแล้วก็ไม่สวยแล้วก็คนเข้ามาขอแผ่นป้ายแล้วก็เก็บตังค์เขานะครับเราก็ไม่อยากเก็บอะแต่ตามระเบียบเนี่ย ต้องเก็บตังค์แล้วก็กรมเนี่ยมีหนังสือแจ้งสำนักงานขนส่งทั่วประเทศเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ปีห้าห้าปีแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนแผ่นป้ายทะเบียนได้ฟรีมีสองกรณีนะครับโดยไม่ต้องเสียตังค์นะไม่ต้องเสียตังค์ก็หลักฐานก็ยื่นเหมือนเดิมนะครับคือใช้บัตรประชาชนแล้วก็เล่มทะเบียนถ้าใครติดไฟแนนซ์ก็ใช้สำเนาทะเบียนรถก็ได้นะฮะมายื่นสำนักงานขนส่ง โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ในสองเคสคือรถกระบะ เลขทะเบียนตั้งแต่บอยบอยไม้บอม้า ห้าพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง เก้าพัน อันนี้ฟรีมาแจ้งกันเลยแล้วก็รถเก๋ง รถเก๋งนี่อันนี้จะยุ่งยากนิดนึงฮะ มันต้องนับเวลาคือจดทะเบียนตั้งแต่เก้ามกราคมสองห้าห้าสามถึง หนึ่งกันยายนสองห้าห้าสามนี่ฟรีฮะมีสองเคสนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะ ครับก็ไม่ยากครับก็พ่อแม่พี่น้องชาวจันทบุรีก็สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีแล้วก็สำนักงานสาขาสอยดาวก็ยินดีรับใช้ในเรื่องของการเปลี่ยนป้ายทะเบียนเนี่ยไม่ยุ่งยากนะตามพรบรถยนต์เนี่ยรถเก๋งรถปิกอัพรถตู้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็มาเปลี่ยนได้เลยโดยใช้สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สมุดคู่มือถ้าติดไฟแนนซ์ก็ใช้สำเนาทะเบียนรถก็ได้ถ้าท่านไม่ว่างก็มอบนัดมานะครับก็แผ่นป้ายแผ่นละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ติดต่อในเวลาราชการส่วนรถที่ไม่ต้องเสีย เนี่ยในช่วงที่แตกลายงาก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือ รถกระบะบอยไม้มอม้าตั้งแต่ ห้าพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง เก้าพัน อันนี้ฟรีแล้วก็รถเก๋งตั้งแต่จดทะเบียนตั้งแต่ ห้า มกราคม สองห้าห้า ถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าห้าสาม เนี่ยสองห้าห้าเนี่ยฟรีครับผมก็ติดต่อที่ขนส่งได้เลยถ้าไม่สะดวกหรือมีปัญหาก็ติดต่อผมโดยตรงก็ได้หรือหัวหน้าฝ่ายทะเบียนนะครับ เลขจริงๆเนี่ยถ้าเราร้องเรียนโดยตรงก็ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ โทรที่หนึ่งห้าแปดสี่ก็ได้ครับหนึ่งห้าแปดสี่นี่ความจริงเราร้องเรียนรถสาธารณะแต่ในเรื่องของแผ่นป้ายทะเบียนก็สามารถร้องเรียนได้ครับเราจะมีเจ้าที่ในเวลาราชการรับการร้องเรียนตลอดแล้วก็จะแก้ไขให้นะครับผม